สวัสดีปีใหม่คุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็ ในคลิปนี้เนี่ยก็จะมาพูดถึงในกำหนดการของช่องนี้นะครับว่าในปีนี้นะครับปี 2564 หรือปี 2021 นะครับก็เราจะทำอะไรกันบ้างนะครับผมที่ผ่านมาเนี่ยเราจะมาสรุปว่าในปีที่แล้วนะครับปี 2563 เราได้ทำคลิปนะนำเสนอในเรื่องอะไรบ้างนะครับแล้วก็มีผู้ชมนับสนใจในผลงานของเราตัวไหนบ้างนะครับผมแล้วก็ในปีนี้เราจะทำอะไรนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงกันนะครับโอเคนะครับก็ก่อนที่จะพูดถึงกำหนดการในปีนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงในผลงานในปีที่ผ่านมานะครับว่าเราทำคลิปนำเสนออะไรบ้างนะครับผมก็ในรายการแรกนะครับก็คือรายการ Country Review นะครับผมก็ในกำหนดการเดิมนะครับที่ได้แจ้งเอาไว้นะครับก็คือเราจะเน้นรีวิวสินค้าที่ผลิตหรือจัดจำหน่ายในประเทศไทยนะครับผมก็เราก็ได้ทำการรีวิวตัวบอร์ดที่เป็นของคนไทยนะครับทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันนะครับก็คือตัว Sense Wi-Sen นะครับ IPST Wi-Fi นะ OpenKB แล้วก็ Cucumber RS นะครับผมก็เป็นผลงานของคนไทยนะครับผมที่เขาได้ผลิตแล้วก็จะจำหน่ายในบ้านเรานะครับผมก็ตอนนี้ก็สินค้าตรงนี้ก็ยังคงมีจะจำหน่ายอยู่นะครับก็ใครที่สนใจก็ลองไปใช้งานกันดูนะครับผมแล้วก็นะครับในรายการของ Country Show นะครับผมก็ในปีที่ผ่านมานะครับผมก็จะมีการแนะนำการใช้งานอุปกรณ์พวกบอร์ดคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กนะครับหรือพวกของที่รีวิวนะครับก็อย่างเช่นแนะนำการใช้ Arduino นะครับกับบอร์ด Cucumber นะครับผมเพราะว่าตัวนั้นเขาเป็นชิปตัวใหม่นะครับซึ่งในเครื่องมือพัฒนาเนี่ยก็มีการเปลี่ยนนะครับผมก็ทำให้เราจะต้องมีวิธีอะไรอย่างนี้เราก็แนะนำวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับผมแล้วก็อุปกรณ์อื่นๆนะครับผมเราก็นำเสนอมาเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็นะครับเราได้ทำซีรีส์ใหม่นะครับในรายการ Country Show นะว่าคือซีรีส์ DIY อยากได้ต้องทำเองนะครับก็ในปีที่ผ่านมานะครับผมก็ได้ทำไปทั้งหมด 2 คลิปแล้วกันนะครับก็คือทำมาตรวัดเกมซิ่งนะครับผมกับตัวคอมพิวเตอร์ในกล่องเอกสารนะครับผมก็ได้ทำไปแล้วนะครับแล้วก็อีกผลงานหนึ่งนะครับที่ทำก็คือดูงานนอกสถานที่นะครับผมก็ได้ไปทั้งหมด2งานด้วยกันก็คือไปที่งานจัดแสดง พลังงานทดแทนนะครับผมก็ในเรื่องของโซลาร์เซลล์แล้วก็รถยนต์ไฟฟ้านะครับผมแล้วก็ไปดูงานที่งานจัดแสดงรถยนต์นะครับผมงาน Motor Expo นะครับผมที่ผ่านมานะครับผมก็นำดูในส่วนของรถยนต์ไฟฟ้าเขามีขายอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็ได้ไปดูงาน2ที่นะครับแล้วก็ในรายการ Country Linux นะผมก็เราก็ได้รีวิวทดลองใช้งานนะครับตัว Linux Distribution ก็จะเป็น Ubuntu Touch นะครับแต่นี้เป็นระบบสำหรับโทรศัพท์มือถือนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ Linux Mint นะครับ CentOS แล้วก็ OpenSUSE นะครับผมก็น่าเสียดายนะครับที่ซีรีส์ CentOS นะครับเขาเลิก support แล้วนะครับผมก็เดี๋ยวจะนำเสนอในตัวใหม่นะครับที่ทีมผู้พัฒนาเดิมเนี่ยเขาไป ไปทำใหม่ขึ้นมานะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาใช้ชื่ออะไรยังไงนะครับผมมีวิธีการใช้งานแตกต่างกันกับ CentOS ยังไงบ้างนะครับอันนี้ค่อยว่ากันแล้วก็เรื่องนึงก็จะเป็นในส่วนของเทคนิคการใช้งานตามแผนการนะครับผมก็คือใน Facebook Fanpage เนี่ยก็ผมก็ได้ลงตารางเอาไว้อันนึงนะครับที่ว่าเราจะทำคลิปอะไรบ้างนะเราก็จะทำ ตามแผนการนั้นนะครับก็เกือบจะหมดแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องใหม่แล้วนะครับเราก็จะมีในส่วนของ inbox จากผู้ชมนะครับผมก็คือเขาต้องการนำเสนอในเรื่องอะไรนะครับเราก็ทำการค้นหาข้อมูลเราก็นำเสนอคลิปให้คุณผู้ชมได้ดูกันอะไรประมาณนี้นะครับโอเคนะครับก็ผลงานในปีที่ผ่านมานะครับก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาดูนะกันนะครับว่าในปี 2563 นะครับหรือปีที่ผ่านมานะครับมีคลิปไหนบ้างนะครับที่มีผู้ที่สนใจเข้ามาดูกันมากที่สุดนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของหน้า YouTube Studio แล้วนะโอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าในส่วนของ YouTube Studio นะครับผมก็จะมีในส่วนของข้อมูลวิเคราะห์นะครับก็จะเป็นAnalytics นะครับข้อมูลค่อนข้างละเอียดนะครับแต่ก็จะนำให้ดูแค่ในส่วนของเนี่ยวิดีโอยอดนิยมในช่วงเวลานะผมก็ได้ทำการฟิลเตอร์ในส่วนของวันไว้นะก็คือในปี 2020 นะครับตั้งแต่ 1 มกราคมจนถึง 31 ธันวานะครับก็คลิปที่คนดูมากที่สุดนะครับในปี 2020 ก็คือ 5 เหตุผลที่ควรใช้ Linux นะครับผมคลิปตัวนี้เนี่ยคือผมตั้งใจจะนำเสนอในส่วนของข้อดีของ Linux นะครับที่มาหักล้างกันกับ 5 เหตุผลที่คนใช้ Linux กันน้อยนะครับผมอันนี้เขาก็จะนำเสนอในส่วนของข้อเสียของ Linux นะครับที่ทำให้คนใช้งานมันน้อยนะครับก็เรามานำเสนอข้อดีของมันบ้างนะครับเพื่อที่จะให้คนที่สนใจเนี่ยมาดูนะครับว่าใน Linux เนี่ยมันมีข้อดียังไงแล้วข้อดีเหล่านี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่คุณสนใจที่จะใช้งานมันจริง ๆ หรือเปล่านะครับอันนี้ก็ลองไปดูกันได้นะครับแล้วก็อันนี้นะครับก็ถึงแม้จะเป็นคลิปเก่านะครับในปี 2019 นะครับแต่ก็ยังมีคนดูค่อนข้างเยอะนะครับกับรีวิวบอร์ด Raspberry Pi 4 นะครับก็เป็นบอร์ดคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กยอดนิยมนะครับก็อันนี้ก็รีวิวไว้นานแล้วนะครับก็ตอนนี้ก็ยังมีคนดูอยู่แล้วก็อันนี้นะครับเป็นเนื้อหาอันนึงนะครับที่คุณผู้ชมถามมากันเยอะนะครับว่าตัวระบบปฏิบัติการของ Raspberry Pi เนี่ยสามารถที่จะลงโปรแกรมอะไรในนั้นได้บ้างนะครับก็ลองไปดูกันนะครับแล้วก็คลิปนึงนะครับอันนี้นะครับก็มีคนเข้ามาสอบถามเยอะพอสมควรนะในช่วงเวลานั้นก็คือการลง Windows 10 on ARM มารับบนบอร์ด Raspberry Pi นะครับก็ในช่วงเวลานั้นเนี่ยในเรื่องของความเสถียรในเรื่องของการใช้งานเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างแย่นะครับถึงแม้ว่าในปีนี้เนี่ยผมก็ได้ค้นข้อมูลอยู่แล้วนะก็ถึงแม้จะมีการปรับเปลี่ยนอะไรไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่สมบูรณ์อยู่ดีนะครับผมก็สำหรับคนที่สนใจจะ ลง Windows 10 on ARM บนบอร์ด Raspberry Pi 4 เนี่ยก็อาจจะต้องคิดให้ดีกันนะครับว่าในเรื่องของประสิทธิภาพนะแล้วก็ความเสถียรเนี่ยมันเพียงพอต่อการใช้งานหรือเปล่านะเพราะบางทีคุณตัดสินใจลงทุนซื้อบอร์ดไปแล้วลงโปรแกรมไปแล้วแล้วมันทำงานได้ไม่ตอบโจทย์เนี่ยมันก็จะเสียเงินฟรีนะครับผมโอเคนะอันนี้ก็ได้พูดไปแล้วแล้วก็อันนี้เนี่ยก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับในช่องของเรานะที่จะนำเสนอในเรื่องของระบบโซลาร์เซลล์นะครับผมก็อันนี้เป็นอุปกรณ์เริ่มต้นนะครับผมอันนี้ผมก็ได้ซื้อมาเพื่อทำการทดลองใช้งานนะครับอันนี้ลองเล่นกันดูเบื้องต้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกคลิปเก่านะครับผมทำความรู้จัก Linux ก็เป็น Linux เบื้องต้นนะครับผมก็ Linux คืออะไรทำงานยังไงนะครับเราทำความรู้จักกับมันก่อนนะอันนี้เป็นพื้นฐานนะอันนี้ก็ Windows 10 ในเวอร์ชันนี้นะครับมันมีบั๊กนะครับผมก็อันนี้ผมก็นำเสนอในเรื่องของการแก้ปัญหาเปลี่ยนภาษานะครับผมอันนี้เครื่องผมมันเป็นเองนะเป็นเองนะครับผมก็เลยนำเสนอด้วยเลยทีเดียวนะอันนี้เป็นคลิปเก่าแล้วผมไม่แน่ใจว่าในเวอร์ชันใหม่นี่ไอ้ปัญหานี้มันยังอยู่หรือเปล่านะผมคิดว่าน่าจะแก้ไปแล้วอันนี้นะเป็นคลิปใหม่เลยนะครับผมในช่วงสุดท้ายก่อนสิ้นปีนะครับผมก็การนำเสนอนะครับ Dual Boot นะครับผมก็อันนี้วิธีการลงนะครับก็จะเป็นอันนี้นะครับเมื่อแล้วก็อันนี้ครับเป็นวิธีการลบอันนี้คุณผู้ชมที่ดูคลิปนะเขาส่งมาถามนะครับว่าเราจะลบยังไงอะไรยังไงนะครับก็จะมาดูได้ที่คลิปนี้นะครับโอเคนะครับก็ในส่วนของวิดีโอยอดนิยมนะครับในปี 2020 นะครับ10 อันดับนะครับก็จะมีเท่านี้นะครับผมจริงๆก็มีคลิปอื่นๆนะครับที่เรียกได้ว่าก็มีคนดูพอสมควรนะครับผมอันนี้ก็หยิบออกมาให้ดูนะครับตามสถิติของ YouTube เองนะครับผมโอเคก็จะมีประมาณนี้ครับ ก็หลังจากที่ได้พูดไปแล้วนะครับในเรื่องของปีที่ผ่านมาเนี่ยเราทำอะไรมาบ้างนะครับผมในปีนี้นะปี 2564 นะครับเราจะทำอะไรกันต่อนะครับก็ในส่วนของการรีวิวนะครับผมก็จะมีการรีวิวบอร์ดคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กนะครับก็น่าจะ confirm ได้เลยนะครับว่ามี 3 รุ่นนี้ในปีนี้แน่นอนนะครับก็คือ Raspberry Pi 400 แล้วก็ NVIDIA Jetson Nano นะครับผมแล้วก็ Rock Pi X นะครับผมซึ่งเป็นบอร์ดคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กที่เรียกได้ว่าผมคิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยสนใจนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือ Raspberry Pi 400 นะครับตอนนี้สินค้ามาถึงแล้วนะครับผมก็เตรียมรับชมนะครับเร็วๆนี้แน่นอนนะครับสำหรับ Raspberry Pi 400 นะครับซึ่งเป็นคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กที่ฝังมาในคีย์บอร์ดนะครับหน้าตาเป็นยังไงการใช้งานดูเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูกันนะครับแล้วก็ในส่วนของ NVIDIA Jetson Nano นะครับก็ที่ไม่ได้เอามาให้ดูกันเนี่ยเพราะว่าบอร์ดตัวนี้มีราคาแพงนะครับผมก็ราคาร่วมเกือบ 4,000-5,000 บาทนะครับผมแต่นี้เนี่ยมันมีซีรีส์หนึ่งนะครับที่เขาลดทอนสเปคลงนะครับทำให้ตัวบอร์ดตัวนี้มีราคาถูกลงนะครับก็เดี๋ยวเราจะเอาตัวนั้นมาลองเล่นดูนะว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายคือ Rock Pi X นะครับผมก็ตัวนี้เนี่ยการทำงานจะเหมือนกันกับบอร์ด Atomic Pi นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า บอร์ดตัวนี้เป็นยังไงนะครับก็ผมคิดว่าเป็นอีกหนึ่งบอร์ดนะครับที่เรียกว่าคุณผู้ชมน่าจะสนใจนะครับผมโอเคแล้วก็นอกจากจะมี3บอร์ดที่จะนำมารีวิวในเร็วๆนี้นะครับผมก็จะมีบอร์ดคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กรุ่นอื่นๆนะครับที่จะนำเสนอด้วยแล้วก็จะมีอุปกรณ์อื่นๆนะครับที่เกี่ยวข้องนะครับหรือเป็นพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าหรืออะไรพวกนี้เข้ามาด้วยนะครับผมก็มาแทรกกันไปนะครับก็ เรียกว่ามันจะได้ไม่เนื้อหามันจะได้ไม่ติดอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเกินไปนะครับผมโอเคนะครับก็ในส่วนของการรีวิวก็จะมีประมาณนี้นะครับต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ Country Show นะครับก็เราจะทำอะไรบ้างนะครับผมก็จะมีในเรื่องของเอาเรื่องเก่ามาเล่าใหม่นะครับก็เราจะหยิบนำเสนอเทคโนโลยีเก่านะครับที่หลายๆท่านอาจจะเคยใช้นะครับหรือเคยพบเห็นหรืออะไรมาก่อนในนี้เราก็จะเล่าในส่วนของความเป็นมาของมันนะครับมันเริ่มต้นยังไงมาในรูปแบบไหนนะครับแล้วในขณะนี้เนี่ยของแบบตอนนี้เรายังอยู่หรือไม่หรือวิวัฒนาการมาเป็นอะไรอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังนะครับก็อันนี้เนี่ยก็ได้มีอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งนะครับที่ได้มานะครับก็ในสภาพที่เรียกว่าสมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับก็ได้ลงรูปเอาไว้ในแฟนเพจไว้แล้วนะครับว่าเราจะมาพูดถึงในตัวนี้กันนะครับก็ในเร็วนี้เหมือนกันนะครับในเรื่องของตัวนี้นะต่อมานะครับก็ในส่วนของโครงการ DIY นะครับซีรีส์ DIY อยากได้ต้องทำเองนะครับก็ยังคงทำอยู่นะครับก็เรายังมีคิดว่าน่าจะมีโครงการอีกหลายๆโครงการเลยนะครับที่จะนำเสนอให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับจริงๆแล้วจะมีโครงการในส่วนของวิทยุธานินเอามา modify นะครับก็จริงๆจะนำเสนอในปีที่แล้วนะครับแต่ทำไม่ทันนะครับผมก็คิดว่าน่าจะนำเสนอในปีนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีโปรเจกต์ใหม่นะครับผมก็จะมาพูดถึงในเรื่องของโซลาร์เซลล์นะครับผมก็บ้านผมก็จะมีโครงการที่จะติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับเพื่อที่จะเอามาใช้งานทดแทนเครื่องสำรองไฟนะครับผมก็เดี๋ยวจะมีการดีไซน์ในเรื่องของการติดตั้งการใช้งานอะไรต่างๆนะครับทั้งอุปกรณ์ทั้งการเชื่อมต่อสายเนี่ยเราจะต้องมีอะไรบ้างนะเราควรจะทำความรู้จักกับอะไรบ้างอะไรเงี้ยการที่จะติดตั้งโซลาร์เซลล์เราต้องรู้อะไรบ้างนะครับก็เตรียมรับชมกันนะครับในส่วนของโซลาร์เซลล์ในช่องนี้นะแล้วก็สุดท้ายนะครับก็เดี๋ยวเราจะทำในส่วนของซับภาษาอังกฤษนะครับผมอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะทำให้ได้หรือเปล่านะครับเพราะว่ามันจะทำเป็นซับเนี่ยมันค่อนข้างที่จะกินเวลาเยอะนะครับผมก็ต้องทำในส่วนของช่องในต่างๆในพวกนี้เรื่องการแปลภาษาในเรื่องของการช่องไฟนะครับในการวางซับอะไรพวกนี้ซึ่งมันค่อนข้างจะกินเวลานะครับก็ถ้ามีเวลาเพียงพอนะครับก็จะทำซับภาษาอังกฤษให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะให้คุณผู้ชมที่เป็นชาวต่างประเทศนะครับได้มารับชมด้วยนะครับแล้วก็ในซีรีส์ของรายการ Country Linux นะครับก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับก็เรา ยังคงใน ดำเนินการในรูปแบบเดิมนะก็คือนำเสนอวิธีการต่างๆนะครับวิธีการใช้งานนะครับเทคนิคการแก้ไขปัญหานะครับของระบบปฏิบัติการ Linux นะครับตามคุณผู้ชมนะครับที่ส่งเข้ามานะครับว่าเราต้องการอะไรอะไรประมาณนี้นะเราก็จะมีการรีวิวในส่วนของ Linux Distribution นะครับก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะสำหรับรายการ Linux นะครับก็มีประมาณนี้แหละต่อมานะครับก็ในส่วนของช่องทางการสนับสนุนรายการนะครับก็คุณผู้ชมนะจะเห็น ข้อความตัวนี้นะครับอยู่ใต้คลิปในทุกๆคลิปเลยนะครับตั้งแต่ในเดือนที่แล้วนะครับผมก็ช่องทางการสนับสนุนรายการของเรานะครับมีอะไรบ้างนะครับผมก็อย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของการรับชมโฆษณานะครับผมก็การที่คุณผู้ชมดูโฆษณาในคลิปนี้นะครับก็เป็นหนึ่งในการสนับสนุนรายการนะครับผมก็หลายๆคนอาจจะรำคาญในส่วนของโฆษณาก็อาจจะมีในเรื่องของใช้ AdBlock หรือใช้ซอฟต์แวร์อะไรอื่นๆนะครับในการปิดกั้นโฆษณานะครับผมถ้าคุณปิดในตัวซอฟต์แวร์พวกนี้เนี่ยแล้วให้โฆษณาขึ้นในคลิปของผมเนี่ยก็เป็นหนึ่งในช่องทางในการสนับสนุนรายการของเรานะครับในส่วนตรงนี้เนี่ยก็ไม่ได้บังคับนะครับว่า คุณจะต้องทำอะไรประมาณนี้นะก็ตามความสมัครใจนะครับต่อมานะครับก็จะมีในส่วนของ Donate นะครับหรือการบริจาคนะครับก็จะรองรับทั้งหมดเลยนะครับทั้งส่วนของ PayPal นะครับหรือจ่ายผ่าน Bitcoin ก็ได้จ่ายผ่าน True Money True Wallet นะครับหรือ PromptPay นะครับผมก็สามารถที่จะสนับสนุนนะเป็นเงินเข้ามาได้นะครับผมตามช่องทางที่ขึ้นให้หน้าจอนะครับแล้วก็หรือใครที่จะติดต่อนะครับอยากจะให้รีวิวหรืออะไรพวกนี้นะครับก็สามารถติดต่อเขาที่ช่องทางการติดต่อนะครับก็เดี๋ยวที่จะช่องทางการติดต่อเขาจะอยู่ถัดจาก บรรทัดนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของคนที่ต้องการที่จะสั่งซื้อสินค้าจากเว็บไซต์ของ cython.io นะครับก็เป็นร้านค้าจำหน่ายพวกบอร์ด Raspberry Pi นะครับก็สำนักงานเขาอยู่ที่มาเลเซียนะครับก็ตอนนี้เนี่ยผมก็สั่งซื้อพวกบอร์ด Raspberry Pi สั่งซื้อพวกบอร์ดอะไรต่างๆเนี่ยก็ช่องทางของเว็บไซต์นี้นะครับ cython.io นะครับส่วนใครที่จะซื้อบอร์ด Raspberry Pi นะผ่านเว็บไซต์ของ Cython ตัวนี้นะครับก็อย่าลืมกดในส่วนของโค้ดด้านล่างนะครับเป็นลิงก์referral code นะครับก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับในการสนับสนุนเรานะครับซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะแปะไว้ทุกคลิปเลยนะครับเป็นค่าเริ่มต้นเลยแม้กระทั่งคลิปตัวนี้ด้วยนะครับแล้วก็ช่องทางการติดต่อกับเรานะครับผมก็มีหลากหลายช่องทางนะครับก็จะมีในส่วนของอีเมลนะครับผมก็จะมี2อีเมลเลยนะครับเป็นอีเมล Gmail กับอีเมลทางเว็บไซต์นะครับซึ่งเราจะมี2อันนะครับก็ทางใดทางหนึ่งนะครับผมก็เปิดดูตลอดนะครับใครที่ต้องการจะติดต่ออะไรต่างๆนะครับในเรื่องของรีวิวหรือจะสอบถามอะไรนี้ก็ส่งมาได้นะครับแล้วก็ต่อมาในส่วนของ Facebook Fanpage นะครับก็ ตามลิงก์เลยนะครับก็สามารถที่จะ inbox เข้าไปพูดคุยในนั้นได้นะครับเราก็จะมี Twitter twitch.tv นะครับก็มีอยู่นะครับแต่ Twitch ไม่ค่อยได้มีอัปโหลดอะไรมากมายนะครับก็รู้สึกว่าฟังก์ชันอัปโหลดมันจะเริ่มใช้ไม่ได้ไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วก็สุดท้ายคือเว็บไซต์นะครับผมก็มีเว็บไซต์ไว้ด้วยนะครับแต่ไม่ค่อยได้อัปเดตอะไรนะก็แปะไว้ทุกคลิปเช่นเดียวกันนะครับสำหรับในช่องทางการติดต่อของเรานะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับผมก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปผลงานของรายการของเรานะครับก็การนำเสนอในคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมครับกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องกันด้วยครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคราวหน้านะครับสวัสดีครับ